สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pro Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรถ เอส ยู วี สุดแกร่งจากค่ายญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อเรื่องระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และความปลอดภัยระดับสูงกับคันนี้เลยครับ ดอกจันดอกจัน Subaru Forester รุ่นล่าสุดดอกจันดอกจันที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทยบอกเลยว่าใครกำลังมองหา เอส ยู วี ขับดีเน้นความทนทานคันนี้ต้องห้ามพลาดครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Subaru Forester ยังคงเอกลักษณ์ของความบึกบึนและใช้งานได้จริงเอาไว้เต็มที่ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ ตกแต่งด้วยโครเมียมและขอบสีดำด้าน ให้ความรู้สึกดุดันมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบเลดพร้อม Daytime Running Light ทรง C-shape ที่เป็นซิกเนเจอร์ของ Subaru ให้แสงสว่างชัดเจนแม้ในเวลากลางวัน พร้อมไฟตัดหมอกหน้าแบบเลดที่ออกแบบใหม่ให้เข้ากับกันชนหน้า เส้นสายข้างรถมีความคมชัดและมีมิติ ช่วยเสริมความรู้สึกแข็งแรงของตัวรถ ซุ้มล้อมีการตกแต่งด้วยพลาสติกสีดำด้านช่วยป้องกันรอยขีดข่วนเมื่อลุยทางฝุ่นหรือออฟโรดเบาๆ ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ที่ให้ความสปอร์ตและเข้ากับตัวรถได้ดี มาดูด้านท้ายกันบ้างไฟท้ายทรง C-shape แบบเลดเช่นเดียวกับด้านหน้าฝากระโปรงท้ายมีสปอยเลอร์เล็กๆ และกันชนท้ายตกแต่งด้วยแถบสีเงินแบบกันกระแทก เพิ่มความรู้สึกพร้อมลุยในทุกสถานการณ์ โดยรวมแล้ว Forester ยังคงเน้นภาพลักษณ์ของ เอส ยู วี แท้ๆ ที่ใช้งานได้จริง และมีความทันสมัยในแบบไม่หวือหวาเกินไป ต่อกันที่ภายในรถกันสั้นๆ Subaru Forester ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและนั่งสบาย พื้นที่ศีรษะและขามีเหลือเฟือเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพดีปรับไฟฟ้าได้ในตำแหน่งคนขับหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพจาก Harman Kardon ในบางรุ่นย่อยพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ รวมถึงหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลบนแดชบอร์ด อีกจุดเด่นคือระบบความปลอดภัย EyeSight เวอร์ชันใหม่ที่มาพร้อมกล้องคู่หน้าทำงานร่วมกับระบบช่วยเบรกก่อนการชน ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลน และระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยให้ความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์เบนซินบ็อกเซอร์ สี่สูบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ Lineartronic ซี วี ที และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Symmetrical เอ ดับเบิลยู ดี อันเลื่องชื่อของ Subaru พร้อมระบบ X-Mode ที่ช่วยให้การขับบนพื้นลื่นหรือเนินชันเป็นเรื่องง่าย ในเรื่องของราคา Subaru Forester ในประเทศไทยมีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อย โดยรุ่นเริ่มต้นคือ สองจุดศูนย์ ไอ แอล ราคาอยู่ที่ประมาณดอกจันดอกจันหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ดอกจันดอกจันรุ่นกลาง สองจุดศูนย์ ไอ เอส EyeSight ราคาดอกจันดอกจันหนึ่งล้านสอง แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทดอกจันดอกจันและรุ่นท็อป สองจุดศูนย์ ไอ เอส ไอ Size จี ที Edition ราคาดอกจันดอกจัน หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทดอกจันดอกจันซึ่งราคาถือว่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งระบบขับเคลื่อนความปลอดภัยและความทนทานในแบบซูบารุแท้ๆ สรุปเลยนะครับ Subaru Forester เหมาะมากสำหรับใครที่กำลังมองหา เอส ยู วี ที่เน้นการขับขี่มั่นใจเดินทางไกลสบายมีพื้นที่ใช้สอยเยอะพร้อมความปลอดภัยระดับสูงแม้หน้าตาอาจจะไม่หวือหวาเท่าคู่แข่ง แต่เรื่องความคุ้มค่าและความอึด บอกเลยว่าเกินราคาแน่นอนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องดอกจันดอกจัน Pro Car Review ดอกจันดอกจันของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่รีวิวหน้าครับขอบคุณที่รับชมครับ